มันร้อนมันร้อนมันร้อ
เอ้ย
น
เอ้
เอ้ยร้อนร้อน
ยอยู่ไม่ได้แย่
มันแผดเผาหนังหัวฉันแล้วอ่ะ
โอ้ยฉันเดินฉันร้อนไปทั่วทั้งกายแล้ว
It's so hot. Oh, everyone, everyone, what is gonna be? We all people, the heaven and the Solovogo.
ตกนรกแล้วต้องแปลภาษาไหมเนี่ยจะกราบเออ
ดูสิพวกนายนรกโคตรใจร้ายเลยพอเราลงมาอยู่เนี่ยเขาโกนหัวเราหมดเลยดูสิ
เอ
เนี่ยตอนอยู่บนโลกมนุษย์อะพวกเราไม่ได้บวชไงจะกราบ
อ
โอ้ย
ที่สำคัญเขาถอนหนังฉันด้วยเลยจะร่างจริงแล้วอ่ะ
เขาทำแบบนี้กับเราเหมือนเราไม่ใช่มนุษย์นะทุกคนเดี๋ยวเรานะจะไม่อยู่ที่นรกนี้แล้วไปพวกนายเราหนีเลยปีนขึ้นสวรรค์เลยดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
ฮะ
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพ มี map ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืนในป่า พืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลย ถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เจอ ลาก่อนนะยมทูตลาก่อนนะยมบาลฉันไปละ
ลาก่อนนะทำไมโยมทูตเขามาส่งเราได้ล่ะเนี่ย
อ้าวนี่เขาอนุญาตให้เราปีนเลยเหรอเจ้ากบ
เออเนี่ยเขาบอกให้กระโดดขึ้นไปได้เลย
ต่อให้พวกนายปีนไปพวกนายก็ปีนไปไม่ถึงหรอก
โอ้ย no ดูถูกกันขนาดนี้
ไม่นะ
เดี๋ยวพอฉันรวยเมื่อไหร่นะฉันจะติดแอร์ให้นรกด้วยเป็นการตอบแทนนะ
ก็ติดกี่ตัวเนี่ยฉลามในนรกเนี่ยถึงจะเย็นฮะ
อุ้ยแล้วทางขึ้นไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะไปสุดอยู่ตรงไหน
เห็นด้านขวาแม่มันมีอันหนึ่งอ่ะร้อยห้ากิโลเมตรเลยนะโคตรสูงไงถ้าเกิดว่าเราปีนน่ะ
ว้ายแนวตั้งร้อยห้ากิโลเลยอะเนี่ย
เอออย่างสูงอะสูงสุดๆ
เออ เอาแหละมาเราลองปีนดูสิว่าเราพอจะมีความสามารถปีนถึงไหมทุกคนอุ้ยไม่มีหลอด stamina ด้วยโอ้
เอ้ ย เอ้ย
เฮ้ย <laughs>
ไม่นะเราไม่มีความสามารถเดี๋ยวก่อนลูกศรพามาไหนอุ้ยในนรกมีร้านขายของด้วยอ๋อเราสามารถซื้อปีกได้นะพวกนายนี่ไง
ว้าโอ้ยปีกราคาถูกอะราคาแค่ยี่สิบเอง
อ้าว
เออปีกเริ่มต้นนะ
เออนี่นรกเขาขายของกันแบบนี้เลยเหรอ
นี่แล้วก็มีนี่ด้วยไงขาวโอ้ยตอนนี้เรามีปีกและขาวเพิ่มความเร็วความแข็งแกร่งใช่ไหม
โอ้แปลกจังเลยพวกนายมีตังพอซื้อเขาแต่ฉันไม่พอซื้ออะต้องไปปีนอีกรอบอ่ะ
เว้ยที่สำคัญฉันซื้อไข่ได้ด้วยอะตอนนี้
โอเคซื้อไปเลยฉลามได้กดรับเงินหรือยังไงเขามีของให้เราได้รับด้วยนะ
รับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฉันมีตังค์แค่ยี่สิบแปดเองอ่ะขอไปปีนเพิ่มก่อนนะ
ไปปีนด้วยผมจะไปเก็บเงินปั๊บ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 ผมอยากจะไปสวรรค์ผมหวังว่าสวรรค์นะจะให้ผมไว้ผมได้นะโอ้ลงมา
<laughs> นี่นายไม่อยากอยู่นรกเพราะว่าทรง skinhead เฉยๆฮะ
เออดีก็ดูสิหน้าตาฉันนี่แบบโอ้โห หล่อไม่เท่านาดีเลยอะไม่ไหวไม่ไหวอยู่ไม่ได้ นี่นะเปิดสัตว์ดูซิทุกคนครับว่าเราจะได้ตัวอะไรในเริ่มต้นได้เป็นน้องหมาธรรมดามานะ
นายได้แค่ตัวเดียวฉันได้ถึงสี่ตัวเลยอะตะกราบ
อ๋อไม่ก็รวยรวยทำไมเล่นในรวยกับเพื่อนวะเนี่ย
อ๋อมันมีกิจกรรมฮาโลวีนอ่ะเขาแจกเงินสองร้อย
ไหนว่ามันตรงไหน
ตรงไหนอ่ะไอ้ตรงรับของขวัญ
อ่ะ
กิจกรรม
เหรอ
เห็นไหมหัวฟักทองอ่ะฝั่งซ้าย
อ๋อนี่ไง ฮาโลวีนอีเวนต์ใช่ไหมโอเคโอ้แล้วไม่บอกกันก่อนเลยไงเอเลี่ยน
ฉันอุตส่าห์จะมุบมิบคนเดียวสักหน่อยเถอะ
เออฉันเห็นนะคลิปเมื่อวานนะเอเลี่ยนนายคุยอะไรกับเอ็นเจชิกกี้ไว้นะฉันเห็นนะ
เฮ้ยไม่อย่าพูดดิเดี๋ยวลงนรกนะจะกราบ
อยู่อยู่แล้วเนี่ยนรกนี่
มันมี auto ด้วย
เออมี auto climb ด้วยนะ auto ปีน
โอ้มันฟรีหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยฟรี ฟรีฉลาม
ว้าวฟรีด้วยเหร้
เอ ย
อ
ฉันปีนขึ้นรัวๆเลยตอนนี้
อ๋อถ้าเกิดว่าเราเล่นครบสิบหกนาทีนะเราจะสามารถรับไอ้ไข่นี้ได้เลยซึ่งไข่นี้เป็นไข่ brainrot
โอ้
ดูหน้าทุงๆในไข่เป็นหลอดเด่นหน้าอย่างฮา
เดี๋ยวมาซื้อปีกนี่เลยนะก่อนนับเกรดปีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อหัวด้วยประมาณนี้โอ้เริ่มมีความเท่มากขึ้นเหมือนโยมทูตมากขึ้นแล้วงี้สวรรค์เขาจะรับเราไหมเนี่ยเราเหมือนโยมทูตขนาดนี้
พอไปถึงเราก็ถอดออกให้หมดไงจะกราบ
เอ้ยเออว่ะแผนดีเอเลี่ยน
เราก็จะกลายเป็นวิญญาณบริสุทธิ์
เนี่ยทุกคนครับใครที่อยู่นรกและดูคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะก็อย่าลืมดูวิธีเรานะวิธีในการหนีจากนรก
<laughs>
และคนที่อยู่ในนรกอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนที่อยู่ในนรก
ใช่
ฝากด้วยนะทุกคนที่ตกนรก
ไข่ลาวามาดูดิว่าจะมีอะไร ระดับเรนะฮะได้ตัวนี้มา อ่าได้เป็นหมูมา ใส่ดีสุดไป แล้วเราก็ปีนเหมือนเดิมนะฮะแต่เดี๋ยวพวกนายจะขอลองของเติมนิดหน่อยแล้วกันนะไข่ร้อยสี่เก้าเนี่ยมันคงไม่โหดขนาดนั้นหรอกมั้ง อ่าซื้อเลยทุกคน
เหมือนติดสินบนนะจะกบเทวดาโกรธนะเฟ้ย
เอาก็ซื้อกันบ้างนิดหน่อยฉันไม่ได้ซื้อหัวเกินขนาดนั้นแค่ไข่อู้ได้ legendary มา Warrior Card ระดับไหนเนี่ยเดี๋ยวดูซิอ๋อระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่อนสุดนั่นเอง
เว้ยแล้วบวกเท่าไหร่อ่ะจะกอบคูณเท่าไหร่เงิน
คูณสิบเอ็ดนะ
เว้ย
ก็นิดเดียวเองนี่นา
ก็ไม่ได้มากเลยนะ
เออ เป็นคูณเงินนะทุกคนส่วนมากสัตว์นี่คือจะคูณเงินนะฮะแล้วก็ปีนเก็บเงินอู้แต่ละปีเร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะ
และอีกนาทีหนึ่งของฉันอาจจะได้ลุ้นไข่ฟรีแล้วด้วยนะไข่เบนหลอดอ่ะ
เฮ้ยฉันก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเราไม่เล่นพร้อมกันเราต้องได้ลุ้นพร้อมกันเดี๋ยวค่อยมาลุ้นว่าจะได้ตัวอะไร
โว้ยของขวัญฟรีปีศาจเขียว
ไหนดูโอ้
รับเลย
รับเหมือนกันนะใส่ดีสุดไปคูณ หกจุดสาม โอ้เท่ากับตัวหมูป่าฉันเลยเนี่ยทุกคนระหว่างทางมีให้เรากดอันนี้ได้นะขุดนะ
ฉันขุดแล้วมันเป็นกล่องอ่ะจะกราบเออ
เออลองกดโอ้โหมันเหมือนสมบัติที่อยู่ตามระหว่างทาง
ใช่แล้วได้ถ้วยมาด้วยอ่ะ
โอ้ย ส่วนจะได้หอกโพไซดอนน่ะ
สามารถใส่ในตัวได้เลยพวกนายของพวกที่เราขุดมาเนี่ยโอเค
อ๋อ
ได้รับเงินมากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ มีการ craft ด้วยนะทุกคนนะเราสามารถ craft ได้โอเคเดี๋ยวฉันย้อนไปก่อนเพราะว่าเหมือนมันจะมีที่ขุดตรงนี้อีกนะด้านซ้ายตรงนี้ขุดมาดูเป็นสีทองด้วยของดีหรือเปล่าว่าได้เป็นน้ำยามานะ
และตอนเนี้ยฉันพร้อมที่จะสุ่ม brainrot แล้วนะ
โอ้ยฉันก็พร้อมแล้วมาดิ
ฉันก็พร้อมแล้วกดรับอะไรพวกนายมามาดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรกันไข่เบลลาด
เฮ้ยรอดูกันเลย
ของฉันตุงตุง
โอ้ยจะได้ทาราเลโล
โอ้โหย
ว้า จะได้ตุงตุงมาเจ้ากอบเลยอ่ะ
อ้าวฉันดีสุด ทาราเลโลคูณ
เฮ้ย
สิบจุดหก เลยอ่ะเจ้ากวาบ
ว้าว
และตุงตุงคูณแค่ ห้าจุดสี่ เองอ่ะน้อยกว่าที่ฉันใส่ปัจจุบันอีกอ่ะ
โอ้ my god ดูการ evolution ของผมสิทุกคนหน้าตาดูโหดดุดันไม่เกรงใจใคร ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสิบห้ากิโลนะค่อนข้างใช้เวลาเล่นอยู่นะทุกคน
ใครที่แบบตกนรกก็รู้ไว้เลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกลับขึ้นสวรรค์นะ
ถูกต้อง
ไอ้ต้องเคลียร์บาปเคลียร์บุญก่อน
ต้องเพิ่มแรงต่างหากในการปีนเนี่ยแหละ
ดูเป็นปีกที่โหดมากเลยแต่สองร้อยหกสิบเก้าเองเดี๋ยวดูซิว่าจะโหดแค่ไหนซื้อเลยละกัน
ว้าลองปีนดูเลย
ก็ดูเรียวอยู่นะดูซิว่าจะถึงสิบห้ากิโลไหม stamina เหลือเครื่องหนึ่งหวัดดีเอเลี่ยน
หวัดดีตะกอบไปเลย
โอ้มีความใกล้ถึงอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงอยู่ดีอ๋อ Beast Wing ที่ฉันซื้อคือเป็นปีกสุดท้ายของในโลกนี้ว่ะพวกนายแสดงว่าฉันก็ไม่ต้องซื้อปีกพวกนี้แล้วสิ
แต่เป็นปีสุดท้ายแล้วทำไมยังปีไปไม่ถึงสิบห้ากิโลเลย
เพราะหัวหัวนี่ไงหัวเป็น stamina นะควรจะซื้อหัวเยอะๆด้วย
ไอ้ starter pack ที่อยู่ทางขวาบนน่ะมันดีมากเลยนะเฟ้ยมันให้สัตว์ที่คูณสองร้อยอ่ะเทียบเท่าตัวราคาพันเก้าเลยอ่ะ
อ๋อตัวม่วงๆเนี่ยนะ
ใช่ และที่สำคัญนะอันเนี้ยราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเองนะเฟ้ยอยากขึ้นสวรรค์เร็วๆหรือเปล่า
โอ้ยอย่าดีอ่ะ
แน่นอน อยากอยู่แล้วเขาบอกลดราคาจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วหูยซื้อเลยไปท่าการตลาด
โอ้ยคุ้มคุ้มจุกจุก
อู้สองร้อยครูนสองร้อยครูเลยอ๋อนะตัวนี้อย่างเท่เลยไหนดูในราคานี้เทียบเท่าตัวไหนอ่ะอ๋อตัวนี้เลยโอ้โหพันเก้าร้อยอู้แล้วดูเงินแป๊บเดียวมีหนึ่งเอ็ม
โอ้ยอยู่ดีๆก็เป็นคนรวยในนรก
ผมว่าผมไม่ไหวเลยฮะสิบห้ากิโลมันนานเกินกว่าจะถึงผมซื้อไอ้หมวกสุดท้ายเลยละกันทุกคนนี่ร้อยแปดสิบ stamina โอเคซื้อเลยละกันนะเดี๋ยวดูซิว่าจะถึงมาสิบห้ากิโลเนี่ยมันนานมากเลยโอ้โหเกมมันยากกว่าที่คิดว่าพวกนายการไปสวรรค์เนี่ย
ก็เพราะว่าเราบาปหนาไงจะกรอบไม่แปลกหรอก
โอ้โหบาปหนาแต่ไม่เป็นไรฉันก็มีเงินหนามากพอที่จะไปสวรรค์ได้เหมือนกันอ้าวปีมาเลยรอบนี้ดูสิว่าเราจะถึงสิบห้ากิโลไหมกับการมีปีกขั้นสุดและก็หมวกขั้นสุดสิบห้ากิโลอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าอย่า โอ้ยทำไมมันดูเหมือนไม่ถึงเลยอ่ะไม่ถึง
เฮ้ยไม่ถึงจริงดิ
โอ้โห เออฉันก็ดู status อยู่ไอ้ของเติมอ่ะ status จะไม่เท่าของที่ต้องเก็บตังค์ซื้อเลยนะเจ้ากบ
อ้าวจริงอ่ะ
ใช่มาแค่ร้อยแปดสิบเองอ่ะแต่ถ้านายเก็บตังค์ซื้อมันสองร้อยกว่านู่น
โอ้โห งั้นแสดงว่าของเติมไม่ใช่ของที่โหดสุดสินะฉันก็ไม่ได้ดูเลยฉันกดข้ามมาดูเลยอ๋อนี่ไงซื้อได้แล้วโอเคแล้วฉันเติมมันทำไมวะเมื่อกี้ปะท่าสิบห้ากิโล
โอ้
ถึงแล้วเรียบร้อยเอ้ยแล้วจะไปมันล่วงเอา
อ้าวสรุปถึงไม่ถึงเนี่ยจะกรอบยังไงอะ
อ้าว
อีกนิดเดียวเองไหนลองใหม่ดูก่อนอาจจะมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคหรือไม่ก็ปีกไม่ปีกอาจจะไม่ได้โหดมากเพราะปีกเนี่ยปีกเติมเช่นกัน
ปีกนายยังไม่สุดอ่ะ
อ่ะสุดท้าย ห้าจุดสอง เอ็ม โอเคเดี๋ยวรอเก็บเงินแป๊บหนึ่งนะแสดงว่าเกมนี้เน้นเอาสัตว์เอาเงินดีกว่าทุกคนส่วน Robux การเติมปีกเติมอะไรไม่ต้องไปเติมมันดีกว่ามันอ่อนนะ
ของฟรีซื้อเก่งกว่าเยอะ
ถึงไหมถึงแน่นอนเลยรอบนี้ถึงโอ้โหไม่ไม่ถึงเหมือนเดิมแต่ละด่านก็คือเราต้องซื้อของขั้นสุดของแต่ละด่านเพื่อไปอีกด่านหนึ่งอ่ะน่าจะประมาณนี้ดูทรงแล้วซึ่งยากมาก
อ๋อ โอ้ยเก็บเงินยาวๆ
ยาวๆเลยยาวๆเลยจ้า
โอเคฉันยอมแพ้ที่จะขึ้นสวรรค์แล้วเฟ้ย
โอ้โหเร็วจังเลย
เอ้ยยอมไว้เป็นป้าฉลาม
โอ้พวกนายดูดินี่ขั้นแรกก็สิบห้ากิโลแล้วนะขั้นสองสี่สิบห้าและต่อไปนี่คือร้อยห้ามันต้องยากขนาดไหนพวกนายคิดดู
เลยยังไม่สุดด้วยนะมันมีร้อยห้าไปสวรรค์ด้วยคิดดูสิเห็นไหม
เออแล้วไปสวรรค์นี่ไม่รู้อีกกี่กิโล
อ่ะปีขั้นสุดท้ายรอบนี้ยังไงก็ถึงทุกคนถึงแน่นอนยังไงก็ถึงถ้าไม่ถึงเลิกเล่นแต่พวกนายก็เล่นไปก่อนนะอย่าเพิ่งท้อนะเดี๋ยวฉันอาจจะเป็นตัวแทนไปถึงสวรรค์ให้ก็ได้ถ้าไปได้นะแต่ถ้าไปไม่ได้ก็เราก็อยู่นี่ด้วยกันแหละนรกเหมือนเดิม
เราอยู่ข้างล่างดีกว่าจะกบเราไม่ต้องไปหรอก
ข้างล่างมันร้อนข้างบนมันหนาวแต่ละที่ก็มีข้อดีของตัวเองเจ้าก็
เอาล่ะฉันมาถึงแล้วอุ้ยเหมือนนี่เป็นโลกทะเลเลยว้าวมีนางเงือกตรงนี้ด้วยนางเงือก
อย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวเหงือกอักเสบ
ไหนมาดูซิมีอะไรบ้างก็ต้องปีนเหมือนเดิมนะครับทุกคนลองปีนดูดีว่าในน้ำจะปีนยากไหมอ่าความเร็วยังได้
ฉันอยากรู้ว่ามันมีของใหม่ไหมอ่ะเจ้ากบเออ
โอเคมีของใหม่ในแต่ละด่านเหมือนเดิมเราต้องเริ่มซื้อปีกใหม่อะไรใหม่หมดเลยพวกนาย
โอ้โห นี่วนไปเรื่อยๆ
ทุกครั้งที่ผ่านคือการเริ่มต้นใหม่
ใช่ แล้วก็มาซื้อหมวกด้วยนะฮะอ๋อเหมือนเราจะกลายเป็นภูตแห่งน้ำแล้วเราไม่ใช่อยู่ในนรกแล้วแสดงว่าฉันก็รอดจากนรกแล้วสิตอนนี้
แค่สองก็เริ่มสัมผัสสวรรค์แล้วเนี่ย
เอออย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ในนรกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาซื้อไข่ใหม่ด้วยทุกคนไข่ปลืออ่าได้เป็น epic Splash Bed นะด่านน้ำด่านของฉลามนั่นเองฉลามน่าควรจะมาถึงด่านนี้นะเว้ย
อย่างน้อยนายต้องถึงอะฉลาม
เออบ้านเกิดนายเลยนะ
โอ้ อย่าพูดมันง่ายสิฉันปีไปเรื่อยอยู่นะ
ฉันทำได้นะก็ทำได้ฉลามของเติมไม่ได้โหดด้วยฉันใช้ของธรรมดาในการขึ้นมา
<laughs> แต่การเก็บตังค์เพื่อซื้อของมันยากนะ
ใครจะไปสัตว์โหดมันนายอะตะกราบ
เอาก็เติมดีแพ็ค starter pack <laughs> พวกนายต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าฉันหล่อขนาดนี้ฉันลงมาโชว์ให้ดู
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อจะกอบไม่รอไม่รอ
ไหนไหนไหนลงมาเลย
เดี๋ยวดูก่อนดีนี่นี่ไงดูฉันเป็นไง
เออใครโอ้ยนายอย่างเท่เลย
อ้าว
เป็นไงฉันคือภูตแห่งทะเล
โอ้ยโอ้ยมีมังกรด้วยอ่ะ
เอ
เออมังกรล้อมรอบเออ
อ ไอพวกนรกนรกอย่างนายก็เสียใจด้วยนะที่ไม่ได้หล่อเหมือนฉัน
เอออยากขึ้นไปเลยเห็นคนเท่ๆแบบนี้
เรา teleport ไปได้เลยไหมแอตแลนติกอียิปต์ Temple แล้วก็ Heaven นะประมาณนี้ด่าน
โอ้โห
และนี่ก็คือไม่ใช่อาการคนชักแต่อย่างใดแต่เป็นการปีนขึ้นไปบนสวรรค์อุ้ยด้านบนแต่ก็ไม่ถึงนะเพราะว่ามันยังไม่ขั้นสุด
เราเลิกเล่นดีกว่าจะกบเราหนีจากตรงนี้
เออ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่อยากขึ้นสวรรค์แล้วอยู่นรกก็ได
อุ้ย
เอ้ อแค่เล่นติดฉันยังไปไม่ได้เลยเนี่ย
ดูแววและการไปสวรรค์น่าจะยากนะทุกคนถึงแม้ว่าเล่นเต็มที่จริงๆอ่ะก็คงไปได้แค่ร้อยห้ากิโลละมั้งถ้าเต็มที่นะสวรรค์คงจะยากไปหน่อยสำหรับการขึ้นในครั้งนี้ทุกคนเอาเป็นว่าเราบิดคมๆเลยละกันแบบนี้พอเลยละกัน
ถ้าสวรรค์มันจะขึ้นยากขนาดนี้ก็ขอนอนหลับสบายที่นรกดีกว่า
เออ
ใช่
ลงไปนอนในกระทะทองแดงต่อแล้ว
ใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นดูได้นะและใครไปสวรรค์ได้ก็อย่าลืมมาอวดเราด้วยละกันนะครับ
ฝากด้วยนะทุกคนฝากอวดด้วย
ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบา
บ๊าย
บ๊ายบ
ย
บาย
าย
กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม